เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวดวงสมรนครราช ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เสนอผลงานรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางการเห็น ด้านวิชาการ ด้านคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ จนผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคมเป็นไปตามวัย เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน สามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และได้รับรางวัล ได้แก่ รางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ในการแข่งขันมหกรรมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกชิงแชมป์ประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระดับเหรียญทอง ระดับเหรียญเงิน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ นำคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษา มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญา ด้านกระบวนการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาตามแผนผังการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ศึกษาเอกสารหลักสูตรและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับความต้องการจำเป็น และสภาพความพิการของผู้เรียน ดำเนินการด้วยการเอาใจใส่ผู้เรียน หมั่นสอบถามผู้ปกครองเกี่ยวกับการปฏิบัติกิจกรรม หรือกิจวัตรประจำวัน ดูแลช่วยเหลือนักเรียนหรือผู้ปกครองเมื่อประสบปัญหาโดยการให้คำแนะนำปรึกษา ด้านการวิจัย ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับและได้ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ผู้อื่น โดยการนำเสนอผลงานทางวิชาการ การผลิตสื่อการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียน การจัดนิทรรศการต่างๆ เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย มีการวิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ นำปัญหาที่ค้นพบระหว่างการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียนในชั้นเรียน มาวิเคราะห์ถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น และหาแนวทางแก้ไขอย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการวิจัย ด้านการพัฒนาตนเอง ได้ใช้ความรู้และประสบการณ์มาพัฒนาตนเองในด้านวิชาการ จนได้รับการยอมรับ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อนำมาพัฒนางาน นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าในรูปแบบต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรม และพัฒนางานในหน้าที่ให้เกิดประสิทธิภาพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามมาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ดำรงตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง และเพื่อนครู ทำให้ได้รับการยอมรับจากเพื่อนครูและผู้บริหาร ส่งผลให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัล ครูดีศรีทวัฒน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการเผยแพร่ผลงาน เป็นวิทยากร คณะนิเทศกำกับติดตาม การให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้ให้ความรู้แก่เพื่อนร่วมงาน และคณะครูในโรงเรียนเรียนร่วมอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานทางวิชาการ อันเกิดจากการปฏิบัติงาน และการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าในหลายรูปแบบ เผยแพร่ผลงานวิจัยในโครงการพัฒนาทักษะกระบวนการวิจัยนวัตกรรมของศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านการมีส่วนร่วม ร่วมเป็นคณะกรรมการอบรมโครงการกีฬาอนุชนสเปเชียลโอลิมปิกไทย คณะกรรมการดำเนินงานอบรมโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนการสอน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆ โดยเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ร่วมกิจกรรมของชุมชนและหน่วยงานอื่นอย่างสม่ำเสมอ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรม งาน โครงการจากหน่วยงานต่างๆ หรือชุมชนอย่างเต็มใจ จากที่กล่าวมา ผู้เสนอขอรับการประเมิน ได้พัฒนาผลงานที่เป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษา และมีการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีการวางแผน ปฏิบัติตามแผน มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดมา และได้รับการยกย่องชมเชยตลอดมา จากการเผยแพร่ผลงานและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เสนอขอรับการประเมินได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร งานมหกรรมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิก ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง และรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ รางวัลยกย่อง ครูดีศรีธวัฒน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภท การผลิตสื่อนวัตกรรม โครงการพัฒนาบุคลากร เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เครือข่ายสิบ กิจกรรม การประกวดสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ดำรงตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณค่ะ